ต่อนะครับพี่ชายนะครับสำหรับ อี พี กันวันนี้นะครับกับนะครับลังที่สองตอนที่สองนะครับเดี๋ยววันนี้เรามารับชมไปพร้อมๆกันนะฮะพี่ๆนะฮะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับ มาฮะพี่ชายครับมาลุยรายการแรกกันเลยในกันนะครับนะถ้าสนใจทักมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยนะพี่นะหรือพี่ๆสนใจนะองค์ไหนคู่ไหนนะพี่ทักทักมาเลยหรือโทรมาบอกได้เลยมีงบเท่าไหร่เรามาคุยกันพี่นะครับต่อได้แบ่งปันกันได้นะครับกับเพจแบ่งปันพระเครื่องของเรานะครับ มารายการแรกกันเลยนะครับพี่ชายนะครับกับเหรียญรุ่นร้อยรวยร้อยปีโชคดีร้อยชาติครับรายการแรกเปิดออกมาเป็นล็อกเก็ตนะฮะเมื่อเช้าพี่ๆเหมาล็อกเก็ตไปเลยพี่นะคู่หนึ่งเมื่อวานเช้านะครับ รายการที่ได้คนเบอร์สามศูนย์ครับจัดไปพี่ชายครับองค์นี้สามร้อยห้าสิบบาทนะฮะองค์ที่หนึ่งครับนี่เปิดออกมาเป็นล็อกเก็ตเลยครับรายการแรกนะฮะ ต่อมาครับนะเป็นรายการที่สองฮะ รายการที่สองเปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการนี้นี่ครับเป็นเพ้นหน้าหลังฮะเป็นเพ้นเสมือนจริงหน้าหลังครับพี่เลขค้นเบอร์ยี่สิบสามฮะรายการนี้เอาไปพี่สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สองนะครับ ต่อมาครับนะเป็นรายการที่สามฮะ รายการที่สามเปิดออกมาเป็นเนื้ออัลปาก้าโอ้โห เลข code number หมายเลขเก้าฮะเนื้ออัลปาก้าเลข code number หมายเลขเก้าพี่รายการนี้สองร้อยแปดสิบบาทนะองค์นี้น้องขอสองร้อยแปดสิบบาทแต่ถ้าพี่ๆยกคู่นะผมสามารถให้สี่ร้อยได้นะถ้าพี่มีคู่ผมให้สี่ร้อยบาทได้เลยถ้ายกคู่นะครับองค์เดียวผมขอสองร้อยแปดสิบบาทพี่นะให้เลขเก้าหน่อยพี่เลขสวยด้วยนะครับ ต่อมารายการที่สี่ฮะรายการที่สี่เปิดออกมาเป็นกะไหล่ทองเลข code number หมายเลขสองเก้าฮะ กะไหล่ทองพี่เอาไปเท่าเดิมพี่สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่ราคาจองวัดครับรายการที่สี่นะฮะ ต่อมารายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าเปิดขึ้นมาฮะ รายการที่ห้าโอ้โห เปิดขึ้นมาพี่เป็นเนื้ออัลปาก้าเลข code number สิบสามฮะ เนื้ออัลปาก้าเลข code number สิบสามพี่นี่ ฝังพลอยเต็มสูบพี่ขอสองร้อยแปดสิบบาทพอ ขอสองร้อยแปดสิบบาทพอพี่นะฮะเลข code number หมายเลขห้าฮะ ต่อมารายการที่หกครับ รายการที่หกครับเปิดออกมาพี่โอ้โหเนื้ออัปปาก้ามาต่อเนื่องฮะรายการนี้อัปปาก้าเลข code number หมายเลขสองศูนย์ฮะลงยาแดงดำไล่สีลงยาขอบน้ำเงินพี่องค์นี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่หกนะครับสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่นะครับต่อมารายการที่เจ็ดครับ แป๊บนะครับ รายการที่เจ็ดครับโอ้โหเนื้ออาบาก้าพี่ใช่ไหมพี่เอ้ยเนื้อทองแดง นะเลข code number หมายเลขสิบพี่โอ้โหทองแดงองค์นี้สวยจังสวยนะพี่นะจะอยู่ในซีนนะพี่บางครั้งรายละเอียดดูอ่านไม่ชัดสะท้อนไฟนะครับแต่ถ้าพี่ออกมาอย่างเงี้ยพี่ดู นะ เป็นไงพี่ สวยคมชัดนะ สวยคมชัดเลยพี่ชายนะรายการนี้รายการที่เจ็ดนะครับสองร้อยยี่สิบบาทนะครับหาที่ไหนได้พี่นะครับทั่วๆกันไป นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปฮะรายการที่แปด รายการที่แปดเลข code number หมายเลขห้า ลงยาเขียวน้ำเงินพี่ชายรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทยกคู่สี่ร้อยเช่นเดียวกันพี่รายการกระไหลทองนะครับรายการนี้รายการที่แปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้าฮะ รายการที่เก้าเป็นตัดชิดครับพี่เลข code number หมายเลขรวยพี่ เลข code number หมายเลขรวยพี่หมายเลขแปดฮะเนื้อมหาชนวนโบราณตัดชิดฮะ นี่ฮะโอ้โห งามงามเลยพี่ชายองค์นี้งามงามเลยเลขโค้ดเลขรวยที่เอาไปสามร้อยพอพี่ชายนะครับรายการที่เก้านี่ครับ ต่อมารายการที่สิบครับ รายการที่สิบโอ้โห มาแล้ว รายการที่สิบมาเลยครับรายการเมื่อนิยมเมื่อวานพี่รายการนี้นวะพลายเงินครับหน้ากากเงินแท้เนี่ยหลังเงินแท้ลงยานวะนี่ครับเลข code number หมายเลขสี่ฝังพลอยด้วยนี่ฮะองค์นี้สวยจริงนะครับเมื่อวานแย่งกันเลยพี่ชายนะฮะนวะพลายเงินรายการนี้ขอสี่ร้อยห้าสิบบาทราคาเดิมพี่นะครับนะใครไม่ทันเมื่อวานมาฮะมาจัดไปพี่นะครับรายการที่สิบนะครับ นะครับใครไม่ทันเมื่อวานมาเลยนะพี่นะมาจัดได้เลยนะต่อมาฮะรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับเลขค้นเบอร์สามสิบสองฮะ ลงยาเขียวขอบแดงพี่นี่ฮะ เอาไปสามร้อยบาทราคาเดิมพี่ชายนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบสองฮะ รายการที่สิบสองครับ โอ้โห มากันฮะ มาที่พี่นี่ครับนวะพายเงินหน้ากากเงินแท้พี่ด้านหลังนี่หน้ากากเงินแท้สาริกาพี่เลขคนเบอร์สองหกฮะรายการนี้เอาไปสี่ร้อยพี่นะนวะรายการนี้เอาไปสี่ร้อยบาทพี่รายการที่สิบสองนะครับ ต่อมารายการที่สิบสามฮะ รายการที่สิบสามเปิดออกมาพี่เป็นเนื้อทองแดงโบราณหน้ากากเงินแท้สาริกาด้านหลังพี่ฝังพลอยหน้าเลขคนเบอร์สิบสามพี่รายการนี้เอาไปสองร้อยแปดสิบบาท เอาไปสองร้อยแปดสิบบาทพี่นะครับรายการเอาไปสองห้าพอทองแดงสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่นี่มาแล้วมาคู่กันจริงๆด้วยพี่วานก็มาคู่กันรายการนี้นวะพลายเงินฝังพลอยหน้ากากเงินหลังหน้ากากเงินแท้ลงยาสาริกาเลขคุณเบอร์หมายเลขเบิ้ลครับหมายเลขหนึ่งหนึ่งพี่รายการนี้แบ่งปันที่สี่ร้อยรายการนี้แบ่งปันที่สี่ร้อยนะครับแต่ถ้าองค์เนี้ยผมขอที่สี่ร้อยห้าสิบ นี่ฮะ นี่ฮะเอาไปพี่ลองเลือกดูนี่ครับ นี่ฮะ เอาไปเท่ากันพี่ขอสี่ร้อยเท่ากันแล้วกันจัดให้สี่ร้อยเท่ากันพี่เลือกเลยนะครับนวะพายเงินพี่โอ้โห ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบห้าครับ รายการที่สิบห้าเปิดออกมาเป็นเนื้ออัปปาก้ายาแดงเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบเจ็ดฮะลงยาแดงขอบดำลงยาสาริกาหลังแดงลงยาสาริกาพี่เอาไปฮะรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทพี่ทุ่มๆฮะสวยๆไปเลยนะครับ ต่อมารายการที่สิบหกฮะ รายการที่สิบหกเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้โอ้โห รายการนี้เป็นรายการนิยมอีกหนึ่งรายการพี่เนื้อดีบุหน้ากากเงินแท้หลังนวะครับหน้ากากเงินแท้หลังนวะพี่ชายเอาไปครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่หน้ากากเงินแท้นะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปที่รายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดขออนุญาตเปิดขึ้นมาพี่โอ้โหรายการนี้เนื้ออาปาก้าครับพี่เลขค้นเบอร์หมายเลขเบิ้ลฮะลงยาไล่สีลงยาขอบขาวหลังเขียวสวยๆพี่เลขค้นเบอร์หมายเลขหนึ่งหนึ่งพี่เอาไปฮะสองร้อยห้าสิบบาทยกคู่สี่ร้อยพี่ชายนะครับต่อมารายการที่สิบแปดครับ รายการที่สิบแปดนะครับเปิดขึ้นมาพี่โอ้โหฮะอาปาก้ามากันต่อเนื่องฮะอาปาก้ารายการนี้ลงยาเหลืองสาลิกาเลขค้นเบอร์หมายเลขยี่สิบเจ็ดลงยาธงชาติขอบน้ำเงินพี่ลงยาธงชาติขอบน้ำเงินพี่รายการนี้เอาไปฮะสองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับพี่นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้าขออนุญาตเปิดขึ้นมาพี่โอ้โหรายการนี้เนื้อทองทิพย์ผิวลุ้งหลังเรียบเก้ารอบเลี่ยมกรอบพี่หลังเรียบเก้ารอบเลี่ยมโอ้โหพี่เลขสวยเลขแปดนะฮะจัดไปพี่นะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทราคาเดิมได้เลขแปดมาพี่ปิดไปปิดทันปิดได้พี่นะโอ้โห ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่รายการสุดท้ายรายการที่ยี่สิบของหลังที่สองตอนที่สองครับเรามารับชมกันครับพี่พร้อมๆกันฮะ รายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินเลข code number หมายเลขสิบเก้าฮะลงยาฟ้าลงยาสาริกาหน้าลงยาเสือแดงขอบขาวสาริกาพี่รายการนี้เอาไปครับสองร้อยยี่สิบบาทยกคู่สี่ร้อยพี่เหมือนเดิมครับโอ้วันนี้ก็จัดให้พี่ๆนะครับยี่สิบรายการนะครับลองเลือกชมดูเหมือนกันพี่นะเดี๋ยวเราลุยกันต่ออีกสามตอนนะพี่นะลุยกันยาวๆพี่กับรุ่นนี้นะชอบถูกใจตรงไหนใครปิดได้ปิดมาครับพี่นะเดี๋ยวจัดให้พิเศษเลยครับพี่ชายนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยเลยกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ